เอาเป็นไดน้อ สุกแล้วบ่น้อ น้ำเดือดๆ ไฟตั้งไฟลุกๆเนาะ แล้วก็ค้างน้ำเดือดๆ แล้วก็จุ่มหอยลง วิธีการทำเนาะ ลวกพอประมาณครับ พอให้ปากมันอ้า แล้วก็ปงครับ เย็นน้ำออก ครับ มื้อนี้มีสินค้ามานำเสนอครับ ก็คือหอยนะครับเนาะ หอยแตดครับ หอยแตด เนี่ย ปากอ้า ตัวใหญ่ๆ ไตโตๆ กิโลละหกสิบ หอยแตด ตัวใหญ่ๆ ไตสวดๆ อาหารพื้นบ้าน ของดีลุ่มน้ำยามนะครับเนาะ ได้มาต้ม ต้ม โอ้โห เนื้อเป็นตาหวานจั๊วะเลยล่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนื้อเต็มทุกตัวครับ เต็มทุกตัว หลังจากต้มแล้วครับ ต้มมันร้อนเนาะ มาแช่น้ำเนี่ย แช่น้ำ แช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็มาแกะครับ เอามาแกะ แกะใส่ใบหยัง ผักอีเลิศ ผักอีเลิศเกิดอยู่ตามดง จิ้มด้วยน้ำพริกครับ โอ้ย เดี๋ยวมือบัง เนี่ย จิ้มด้วยน้ำพริก เปรี้ยวหวานกับพริกเขียว ใส่มะนาว ใส่น้ำตาล โอ้ ลืมใส่ผงชูรสด้วยเนี่ย แล้วก็ อื้อหือ อร่อย อร่อย